อ๋อผมไม่อยากไปอ่ะผมอยากนอนพักนะครับผมขี้เกียจเดินแล้วนะไม่ได้ค่ะเชน
Damn.
ตืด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 ตึงตึงตึงโอ้โห คุณนายค่ะทำไมวันนี้เนี่ยถึงแบบว่าแต่งเสื้อผ้าเป็นสีชมพูหมดเลยแหละคะก็ใช่แล้วค่ะวันนี้ปอจะมาเล่นซากุระเตรียมสีชมพูกันนะคะเย้ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะปอก็จะมาเล่น challenge นะคะสีกันต่อเลยแล้วกันนะคะ เราเนี่ยเล่นสีม่วงสีเหลืองไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะมาเล่นสีชมพูแล้วนะคะ แล้วก็สีต่อไปเนี่ยก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเป็นสีแดงหรือว่าสีฟ้าดีก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกปอได้เลยนะคะนี่ค่ะปอก็ไปหาเสื้อผ้านะคะที่เป็นโทนสีชมพูมานะคะก็ได้เท่านี้นะคะเห็นไหมคะน่ารักปะน่ารักเนาะทุกคนเอาละค่ะ รุ่นพี่เนี่ยบอกเลยว่าโคตรรู้งานเลยนะคะเอาละค่ะรุ่นพี่คะเดี๋ยววันนี้นะคะฉันเนี่ยจะพารุ่นพี่นะคะไปเที่ยวบ้านสีชมพูกัน บอกเลยว่าบ้านหลังนี้นะคะคือแบบโคตรจะหวานแหววเลยนะคะคือแบบว่าปอชอบมากๆเลยอย่างจริงอย่างที่ทุกคนเนี่ยรู้กันเลยนะคะว่าปอเนี่ยเป็นคนที่ชอบสีชมพูมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะเอ้ยในที่สุดนะคะฉันก็ได้มาเล่นสีโปรดของตัวเองนะคะเอ้ยไปค่ะสำหรับ ID นี้นะคะปอก็ไปหามาเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โห คือปอเนี่ยรู้สึกว่า อันนี้นะคะทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยค่อนข้างฮิตเลยนะคะเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูกันเนาะ ไปค่ะนี่เลยค่ะมันคือวิลล่านะคะเป็นบ้านที่ไฮโซแล้วก็หวานแบบโอ้โห มดเนี่ยแทบขึ้นเลยนะคะในเวลาออกเดินทางแล้วนะคะไปค่ะรุ่นพี่ค่ะตามหนูมาเลยนะคะ <laughs> ตื้อดึงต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 ึงเฮ้ยอ๋อปอลืมไปเลยค่ะว่าเราเนี่ย จะต้องไปเอา รถก่อนนะคะแล้วก็ไปเปลี่ยนสีค่ะเอ้ยลืมได้ไงเนี่ยห้ามลืมนะคะไปเลยค่ะแล้วก็จะมากันที่ร้านนี้เลยนะคะมันคือร้านขายรถเนาะ โอเค แล้วก็จอดไปเลยค่ะแม่ที่รักคะตามมาเลยค่ะเราจะมาซื้อรถกันนะคะเอ้ยเอาคันไหนดีนะเอาเป็นคันนี้แล้วกันนะคะโอ้โห คือปอชอบคันนี้ค่ะเพราะว่าเสียงเนี่ยมันไม่ดังจนเกินไปนะคะทุกคนกำลังดีเลยเนาะโอเคค่ะแล้วก็จะไป เปลี่ยนสีกันนะคะโอเค นี่เลยค่ะตรึงโห ต้องเป็นสีนี้เท่านั้นนะคะโห โคตรสวย สวยจริงอะไรจริงค่ะเป็นไงบอกเลยว่าชมพูหมดเลยจริงๆนะคะเอาล่ะออกเดินทางกันดีกว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห รถโคตรแรงเลยอะคุณ อันนี้คือเขาก็ให้เรานะคะขึ้นไปที่ด้านบนใช่ไหมโอเค แล้วก็เลี้ยวขวาไปเลยนะคะโอ้โห เป็นไงทุกคนเป็นสีที่สว่างตาแล้วก็แบบว่า เตะตาปอเหลือเกินนะคะคือแบบว่าสีหวานมากๆจริงๆนะคะโอเค อุ้ย อยากเห็นแล้วว่า แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะคะ อ่าฮะอ่าฮะแล้วก็โอ้โหต้องค่อยๆขับนะคะไม่งั้นเนี่ยอาจจะตายได้เลยนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ โอ้โหอุ้ยคือตอนนี้นะคะรถเนี่ยบูบี้หมดแล้วอะ <laughs> มาโอ้ว้าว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  หุย Oh my god Holy shit โอ้ ใครมันสร้างว้าวบอกเลยว่าข้าขอคารวะเจ้าเลยนะคะเพราะว่าเป็นบ้านโทนชมพูที่โคตรชมพูจริงๆนะคะทุกคนโอเคค่ะโอ้ย เป็นบ้านที่แบบว่าเหมาะสำหรับคู่รักมากๆเลยนะคะ อุ้ยแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ย มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันคือที่เอาไว้นั่งพักหรือว่านั่งเล่นได้ด้วยนะครับแล้วก็ลักษณะเนี่ยคือเหมือนกับเป็นรถเลยนะคะเนี่ยใช่ไหมว้าวเฮ้ยแล้วก็อันนี้คือเป็นสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำที่ว่าข้างล่างเนี่ยเป็นรูปหัวใจหมดเลยนะคะมีบันไดลงไปด้านล่างด้วยค่ะวู้ฮู้ว้าวสุดยอดไปเลยเฮ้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 ยคือต้องบอกว่าที่นี่นะคะเหมาะสำหรับที่จะมาฮันนีมูนมากๆเลยนะแกใช่ปะ อันนี้คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยมาบอกว่ามาเรือนหอเลยอะ่ะเพราะว่ามันหวานมากๆนะคะคือทุกอย่างเนี่ยจะเป็นรูปหัวใจหมดเลยนะครับโอ้ยดูสิดูสิ นี่คือทางเข้าบ้านของเรานะคะว้าวแล้วก็ อันนี้คือเป็นตู้อะไรนี่แต่ว่าข้างในเนี่ยจะมีโดมด้วยนะคะแล้วก็จะมีตุ๊กตาหิมะด้วยนะครับเฮ้ยมีโซนโซฟาค่ะโซนนี้เนี่ยบอกเลยว่าต้องเป็นโซนรับแขกแน่นอนเลยนะ เอ้าทำไมตรงนี้มันดูโล่งๆก็ไม่รู้นะคะทุกคน เอ๊ะยังไงนี่โอ้ ว้าวหูดูดิ โหโคตรแสบตา แล้วก็ด้านนี้คือเป็นห้องครัวนะคะผ้าม่านคือสามารถเปิดปิดได้ค่ะเป็นไงโอ้โหเป็นไงเป็นไง เปิดปิดผ้าม่านค่ะเพราะว่าฉันเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ แต่ว่า ห้องครัวคือ เล็กมากๆเลยนะคะแล้วก็ของน้อยด้วยนะคะอ้าวทำไมเปิดมาไม่เจออะไรเลยล่ะคะกำลังหิวข้าวเลยนะ <laughs> แล้วก็อันนี้คือเป็นห้องน้ำแน่นอนโอ้โหจริงๆด้วยค่ะทุกคนค่ะมันคือห้องน้ำนะคะทุกคนแล้วก็มีอาบน้ำด้วยนะครับนี่เลยค่ะแล้วก็มีชักโครกสีชมพูค่ะขอไปดูชั้น2หน่อยสิคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เอาล่ะเราต้องค่อยๆเดินขึ้นไปข้างบนนะคะเผื่อว่าบันไดจะหักหรือเปล่า <laughs> อ๋อไม่ใช่นะคะเฮ้ย ว้าวทีวีจอมันแบนนะคะแล้วก็จะมีหน้าต่างตรงนี้ด้วยนะคะก็คือเปิดปิดผ้าม่านได้เหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็จะมีโซฟาสีชมพูที่หวานหวานนะคะ อู้ที่รักคะเป็นยังไงบ้างคุณชอบที่นี่ไหมคะอ๋อผมก็ชอบสิครับ อุ้ยตู้เสื้อผ้าสีโคตรหวานเลยค่ะ แล้วเราก็เข้ามาที่ด้านนี้นะคะโอ้โหเตียงนอนสีชมพู <laughs> แล้วก็มีรูปหัวใจนะคะบนหัวเตียงนอนด้วยนะครับ น่ารักเกินไปอะเปล่าว่ะ เกินไปมุ้ยแล้วก็ผ้าม่านก็คือเปิดปิดได้เหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าปอเนี่ยรู้สึกสนใจด้านนอกเหลือเกินค่ะโอ้โห คือด้านนอกเนี่ยบอกเลยว่าเราเนี่ยก็คือสามารถนะคะมานอนพักตรงนี้ได้ด้วยนะคะผมเป็นไงโอ้โห แล้วก็มีร่มนะคะบังแดดด้วยนะคะโคตรโรแมนติกอะโรแมนติกเหลือเกินนะคะส่วนด้านนี้คือเป็นเก้าอี้นะคะก็คือเอาไว้นั่งกินข้าวเอาไว้นั่งดินเนอร์ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงกำแพงเนี่ยเขาก็จะแบบว่าตกแต่งไปด้วยรูปหัวใจนะคะทุกคนหูยหวานมากๆเลยอะที่รักคะมานี่เร็วไปค่ะคุณขา แปลว่าบ้านนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าแค่นี้เนี่ยก็คือแบบว่าอลังการมากๆแล้วนะคะ ใช่ไหมใช่ไหมฉันขอลองนอนเตียงอันใหม่ดูหน่อยค่ะว่าเตียงเนี่ยนุ่มแค่ไหนนะคะ ไหนขอลองนอนหน่อยสิโอ้โห นี่เป็นไงกำลังหลับกับแฟนนะคะ คือเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้นะคะ เป็นของใครเนาะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำไมอ่ะ อย่าบอกนะคะว่าคุณเนี่ยไม่อยากไปนะอ๋อผมไม่อยากไปอ่ะ ผมอยากนอนพักนะครับ ผมขี้เกียจเดินแล้วนะ ไม่ได้ค่ะ เชน คุณจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ คุณต้องช่วยฉันทำงานค่ะ คือแบบเชนงอแงมากเลยอ่ะ คือนางเนี่ยจะนอนที่เตียงนะคะ ไม่ยอมช่วยปอทำงานค่ะ เฮ้ยผู้ชายคนนี้นี่มันน่าตีจริงๆเลยนะ เอาละค่ะทุกคนค่ะก็เป็นไงบ้างคะสำหรับการมาเล่นซากุระตรีมสีชมพูนะคะ ก็เป็นสีโปรดของปอเลยด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆแล้วก็น้องๆก็ชอบกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน